ขอกราบขอบพระคุณคณาจารย์คณบดีและ น้องๆนักศึกษาลูกๆหลานๆทุกคนนะคะที่จัดงานวันนี้ ป้าดีใจที่วันนี้ได้ มาถึงเส้นชัยตามที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ จากวันแรกที่ก้าวสู่ สถาบันแห่งนี้ตั้งแต่สมัยเรียนปีหนึ่ง จนจบปริญญาตรีและได้มากลับมาทำงาน ที่นี่ ของคณะครุศาสตร์อยู่คณะครุศาสตร์ตลอดมาตั้งแต่เริ่มเรียนจนทำงานจนเกษียณ มีความภาคภูมิใจมาก และรัก สถาบันนี้องค์กรนี้มากค่ะและอยาก ดูแลต่อแต่ว่าด้วย อายุและ สุขภาพตัวเองก็ขอดูแลตัวเองและครอบครัวก่อนนะคะ รักและ หวังดีกับ พี่ๆน้องๆครุศาสตร์ทุกคนนะคะขอขอบคุณมากค่ะ